ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะนั่งยองได้ก็ขอเรียนเชิญท่านใช้บริการ ในอาคารได้นะคะกลองยาวที่จะนำขบวนเข้ามา
นะครับโดยที่ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลชุมพร นะครับช่วงเช้าวันอังคารนะครับเรามีคลินิกนอกเวลา นะครับผู้ป่วยของเราก็จะมาพบหมอ พบพยาบาลวิชาชีพช่วงเช้าที่ศูนย์สาธารณสุข นะครับช่วงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับทีมงาน
ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านประธานบริษัท ที พี เอ็ม Insurance Broker จำกัดคุณอัญชรินทร์ พันนิพา แล้วคุณณภัสนันท์ พันนิพา ท่าน นายอำเภอเมืองชุมพร ท่านนายกณัฐราช ท่านรักษาการธนาคาร
นะคะ
ไปเซ็นแฟ้มนะครับ จะ ถวายทองเต็มไปหมด
ท่านไม่ต้องไปหาเองนะคะจะมีเจ้าหน้าที่จัดพุ่มให้นะคะ ท่านที่สี่นางสาวนงลักษณ์ชุ่มชื่นกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านช่องชะอมหมู่ที่เจ็ดตำบลขุนกระทิงค่ะ ขอบัตรด้วยนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะเอ้ยยี่สิบก่อนค่ะยี่สิบก่อน พุ่มที่ยี่สิบค่ะ ของท่านใดคะแล้วก็แจ้งรายงานอำเภอด้วยค่ะ ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดไม่มีเหรอ ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบหกตรงไหม ของใครไม่ตรงบอกนะคะอ้าวพุ่มที่สามสิบเอ็ดค่ะ ทำความเคารพช้าๆนะคะเอาภาพสวยๆ
ได้ทำโครงการสำนึกรักบ้านเกิดนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคะครั้งแรกก็ปีห้าสามนะคะปีห้าสามนตาให้มาห้าแสนกว่านะคะปีห้าห้านตาก็ให้มาห้าแสนกว่าปีห้าเจ็ดนตาก็ให้มาห้าแสนกว่า ปีห้าเก้านะคะตาให้มาหนึ่งล้านนะคะซึ่งปีนี้นะคะ ก็ห่างกันมาห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามสี่ปีแล้วนะคะเวลาเจอกันที่กรุงเทพน้าตากับน้าอุ้นก็จะถามว่าตังหมดได้ยังค่าหมอนะคะซึ่งถามอยู่ตลอดนะคะก็เลยเรื่องนี้มันเกือบจะหมดแล้วก็โอกาสดีที่ได้ไปทำบุญร่วมกับน้องที่อื่นก็บอกน้องว่าใกล้หมดแล้วนะยังอีกไม่กี่เดือนนะคะซึ่งช่วงนี้ช่วงโควิดน้องก็อยู่แต่ในประเทศไทย <laughs> ก็เลยมีโอกาสนะคะ มาทอดผ้าป่าของคุณแม่นะคะเพื่อช่วยเหลือชาววังไผ่ของเรานะคะก็ขอบคุณน้องมาณที่นี้นะคะและก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ